สวัสดีครับมาชมคลิปสั้นๆสไตล์ผมนะครับเล็กเข็มเหรียญนะครับเหรียญนี้ผมจะพามาชมเหรียญ มหายันนะครับหลวงพ่อเงิน หรือพ่อท่านเงินนะครับ วัดโพงงูจังหวัดพัทลุงนะครับจังหวัดพัทลุง เหรียญมหายันหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญหมื่นยันนะครับจะเป็นเหรียญ เต็มไปด้วยยันทั้งสองด้านนะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับท้าวเวสสุวรรณ อยู่ด้านกลางแล้วก็ยัน ต่างๆนะครับเต็มเหรียญไปหมดเลยนะครับ เหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับน่าจะประมาณ4เซนกว่านะครับความสูงด้านกว้างก็น่าจะ3เซน3คูณ กว้าง3สูง4นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นยันต่างๆนะครับพ่อท่านเงินท่านเป็นลูกศิษย์สายตรงนะครับของ พุทธาคมเขาอ้อพัทลุงนะครับ ถือว่าเป็นศิษย์สายตรงสายเขาอ้อโดยตรงเลยนะครับพ่อท่านเงินนะครับ นี่เป็นเหรียญดูแล้วมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ดูแล้วแบบ สไตล์สายเขาอ้อนะครับ เหนียวคงกระพันชาตรีนะครับเขาอ้อนี่นิยมแช่ว่านแช่อะไรกันนะครับเพื่อให้ ผิวหนังมีความคงทนนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ มหายันนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับพ่อท่านเงินนะครับ เหรียญนี้จะเป็นทองแดงผิวจะวาวสวยงามมากเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ